ช่วงคนดีร่วมทางร่วมทำสนับสนุนรายการโดย
VTAS GPS ทุกการเคลื่อนที่ของรถจะอยู่ในมือคุณ สนใจติดต่อ 098 936 1800
น้ำมันรำข้าวบีเวิร์ฟน้ำมันรำข้าวออร์แกนิกแท้ 100%บำรุงสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยน้ำมันรำข้าวบีเวิร์ฟสนใจสั่งซื้อที่ Lazada หรือโทร 095 365 5299 095 365 5300
ค่ะเข้าสู่ช่วงที่2คนดีร่วมทางร่วมธรรมวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากครูพราหมณ์พรมจำปานักรบและผู้ก่อตั้งสถาบันมัชฌิมาการต่อสู้ค่ะวันนี้ท่านได้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ทราบมาว่าครูพามเนี่ยมีความสามารถหลายอย่างมาก เขาบอกเป็นทั้งนักต่อสู้ นักรบพิเศษนักวิ่ง
ค่ะ
นักเขียน และนักประดิษฐ์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับทำหลายอย่างครับ
ค่ะ มีเขาเรียกว่าผลงานเยอะ อย่างนี้ให้ครูพามช่วยแนะนำหรือว่าพูดคร่าวๆให้ท่านผู้ชมทราบหน่อยว่า การเป็นทั้งนักต่อสู้ นักรบพิเศษ นักวิ่ง นักเขียนอิสระเนี่ย
ครับ
คือความเป็นมาของครูเนี่ยเป็นยังไงถึงมาเป็นแบบนี้ได้นะหลากหลายได้ค่ะ
ยังไงครับ อ๋อ ครับตามจริงความเป็นมาเริ่มมาจากการตัวเองเป็นนักฝึกหรือว่านักล่าเครื่องหมายครับได้เรียนรบพิเศษต่างๆนะครับหลายหลักสูตรแล้วก็
นะ ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นตรงนั้นก่อนครับ
อ๋อคุณครูเป็นทหารเหรอคะ
พอหลังครับผม เป็นตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรครับ
เป็นตำรวจเหรอคะแต่เป็นนักรบพิเศษ
แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะ
ค่ะ
สมัครไปเรียนในหลักสูตรรบพิเศษของทางทหารได้ด้วยครับ
อ๋อค่ะ แล้วอย่างนี้คือมีอุปสรรคหรือว่ามีการฝึกที่แบบเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยอะไร
อ๋อลำบากครับแต่ละหลักสูตรที่เป็นเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ฝึกเขาเรียกว่าอัตราการจบน้อยเรียนแต่ละหลักสูตรเนี่ยฝึกหนักเท่านั้นครับที่ผมสมัคร
ค่ะ
ค่ะ
ใจไปเรียนทดสอบ พละกำลังเข้าไปเรียนครับ
คือเป็นตำรวจแต่ว่าไปเรียนหลักสูตร
ใช่ชอบในหลักสูตรรบพิเศษที่เป็นทหารครับ
รบพิเศษ ของทหาร
อยากจะเป็นคน หน่วยรบพิเศษทหารเขาเก่งยังไงอยากจะไปอยู่ตรงนั้นด้วยอยาก
ค่ะ
ค่ะ
เรียนรู้ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
เป็นคนมีความตั้งใจด้านนั้น
ก็คือทำเรียนนักรบเป็นตำรวจแล้วไป
ใช่ครับ
หลักสูตรของทหารนี่ค่อนข้างที่จะโหด
หลายหลักสูตรครับ
มากแล้วก็ถือว่าเป็นนักต่อสู้นักรบนักวิ่งที่รู้มาคือนักวิ่งเนี่ยครูเนี่ยดังที่สุดเลยหรือเปล่าคะ
นะฮะ ครับอ๋อ
ได้เป็น
ถ้าดังก็จะดังในเรื่องที่วิ่งไม่เหมือนชาวบ้านครับเพราะปกติวิ่งเขาจะวิ่ง 5กิโล10กิโล 21
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กิโล 42กิโลนะ
ค่ะ
เคยทำลายสถิติที่กี่กิโลคะ
ครับ วิ่งไกลที่สุดคือผมไปวิ่งนักวิ่งอุดมการณ์นะครับวิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เองคิดเองทำเองเนี่ยวิ่งไกลที่สุด 2,700 กว่ากิโลครั้งสุดท้ายนะ
โอ้
โอ
ครับแต่ว่า
้
ครั้งแรกเลยที่วิ่งก็คือวิ่งจาก
ค่ะ
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด่านตรวจคนเข้าเมืองพม่า
ค่ะ
ค่ะ
ไปสิ้นสุดที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอเบตงจังหวัดยะลาประมาณ 1,162 กิโลครับ วิ่ง 42 วันวันละ
อ๋อ
50 กิโลโดยเฉลี่ยครับประมาณนั้น
คือแต่ละครั้งที่ครูพูดนี่คือวิ่งแล้ววิ่งมากี่ครั้งแล้วคะ
เมื่อ ปี 2548 วิ่งมา 4 ครั้งในรอบ
ระยะทางไกล
10 ปีวิ่งมา 4 ครั้งครั้งแรกวิ่งในปี 2548 ตอนนั้นก็วิ่งคิดโครงการว่าจะวิ่งเพื่อเรียกร้องให้เกิดสันติภาพภาคใต้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ซ้อมเคยทำงานภาคใต้แล้วนะแล้วก็จากนั้นก็ซ้อมนะฮะเนื่องจากว่าลูกศิษย์รุ่นน้องถูกประชาทัณฑ์ฆ่าโหดตายที่
ค่ะ อ๋อ
หมู่บ้านตันยงมัดในปี 2546อีก 2 ปีให้หลังก็เลย
อืม ค่ะ
ซ้อมตัวเองเพื่อ
วิ่ง
จะวิ่งแล้วให้คนสนใจภาคใต้ครับนั่นก็เป็นครั้งแรกนะ
เรียกร้องสันติภาพ อ๋อ
ค่ะ
เป็นการรณรงค์เพื่อเรียกร้องสันติภาพขึ้นมา
ครับ ครับทีนี้ประมาณหลังจากนั้นมาอีก 2 ปีก็เคยติดใจว่าเราวิ่งเป็นพันๆกิโลได้
ค่ะ
ก็เลยคิดโครงการว่าต่อไปเราต้องวิ่งเพื่อพระเจ้าอยู่หัวบ้างก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
วิ่งจากด่านเจดีย์3องค์อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
ไปสิ้นสุดที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลเพราะนั้นเหนือใต้ออกตก
อันนี้เป็นการวิ่งเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติในหลวง 1,420 กิโลครับก็วิ่งประมาณ
อ๋อ
20 วันวันละ 60 กิโล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วในการวิ่งแต่ละครั้งนี่เราต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
อ๋อฟิตร่างกายอย่างน้อย 4 เดือนขึ้นไปผมจะฟิตร่างกาย
ค่ะ
4-6 เดือนเป็นส่วนใหญ่ว่าการที่จะวิ่งได้วันละ 50 กิโลมันต้องฟิตร่างกายเพื่อเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเตรียมพลังงานสะสมพลังงานไว้ก่อนเพราะเราเวลาวิ่งจริงๆใช่มันก็มันจะไม่ได้ครับมันต้องวิ่งสะสมพลังงานเหมือนกับว่าเราต้องสามารถวิ่งยืนได้เป็นเดือนเพราะเราต้องซ้อมอย่างน้อยก็
อืมไม่ใช่อยู่ๆมาวิ่งเลย ใช่
6 เดือน 4 เดือนขึ้นไปครับประมาณนั้น
ถ้าเป็นนักต่อสู้นักรบนักวิ่ง
นะ
แล้วอะไรแล้วทำไมเป็นนักเขียนด้วย
อ๋อเป็นนักเขียนก็คือ มันมาจากการตอนนั้นเป็นบอดี้การ์ดให้กับตระกูลเศรษฐีบ้านเราก็ว่าได้นะครับตอนนั้นผบ.สันสโรตนนท์ท่านเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผบ.ตร.เสร็จแล้วก็เรียกกำลังพลผมในส่วนหนึ่งที่เรียกให้มาอยู่ที่สำนักงานเสร็จแล้วก็ได้ติดตามเป็นเหมือนกับว่ารปภ.บุคคลสำคัญ
ค่ะ อ๋อ
ในระหว่างที่ทำงานอยู่นั้นนะครับเมื่อเราไปกับ
ค่ะ
VIP เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเวลาว่างจริงๆเราว่างแต่ไปไหนไม่ได้ก็คือเฝ้า
ค่ะ
เขาไปเดินห้างเดินต่างๆบ่อยครับแล้ว
อืม
VIP ผมเป็นผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเวลาเราอยู่ในห้างเราก็จะบอกว่าจัดคนเฝ้าสัก2 คนก็พอที่เหลือก็ อยู่ใกล้ๆนะครับ
อืม
พอดีผมชอบเข้าห้องสมุดเข้าซีบุ๊กนะครับแล้วไปอ่านหนังสือเจอของดาราเขาเขียนนะศรรามเทพพิทักษ์ผมก็จำชื่อไม่ได้ว่าเล่มอะไรนะตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลย เขาเป็นพลทหารเขาก็เขียนหนังสือได้แต่ว่าเขามีความเป็นดาราเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราจะเขียนเกี่ยวกับทหารเราต้องเขียนได้ดีกว่านี้แน่เพราะว่าเราเป็นนักรบจบทุกอย่างเลยก็เลยเป็นประกายแรกที่อยากจะเขียนหนังสือก็เลยลองไปฝึกเขียนดูอ่านตัวอย่างไปบ้างก็เลยหัดเขียนแล้วก็
ค่ะ อยากเขียนเป็นนักเขียน คือหนังสือ
ค่ะ
สุดท้ายจนได้สำเร็จครับ
ที่โชว์อยู่นี่หรือเปล่าคะครูที่อยู่ข้างหน้า
เล่มแรกจริงเป็นเล่มนี้ครับเล่มแรก
เล่ม
อันนี้
ในชีวิตเล่มนี้ครับเล่ม
แรกนะคะ
หลักสูตร
นี้เป็นเล่มที่สมบูรณ์ที่เขาขอสำนักพิมพ์ขอมารอบที่2นะ
อันนี้คือนักรบพิเศษ
แล้วพิเศษเหมือนกันครับแต่ว่านี่เล่มแรก
อันนี้คือครูเขียนเอง
เขียนจากการไม่เคยเป็นนักเขียนเลย
เล่มแรกเลยนะคะ
ไม่เคยเป็นนักเขียนเลยเล่มแรก
อ๋ออันนี้คือเล่มแรกค่ะ
ครับแต่ตัวนี้เป็นนักเขียนแล้ว
ค่ะ
มันก็ว่ามีชื่อเสียงพอสมควรด้านนี้ก็เลยเขียนใหม่เนี่ย
ได้
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วมีคน
ก็หลายเล่มนะ 7-8 เล่มครับ
เป็นโอเคไหมคะผลตอบรับแบบมีคน
ครับ โอ้หนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าดังมากในกลุ่มทหารกลุ่มที่คนเป็นตำรวจทหาร
ค่ะ
ค่ะ
จะอ่านเพื่อ การอ่านเพื่อที่เขาจะเรียนเหมือนเราบ้างเขาควรจะเตรียมตัวยังไงเพราะว่าบอกไม่หมดนะครับก็เลยทำให้คนรู้จักในด้านนั้นเป็นนักเขียน
ค่ะ แล้ว VIP Bodyguard เนี่ยครูเป็นหนังสือเกี่ยวกับ
ค่ะ
VIP บริการเกี่ยวกับการอารักขาบุคคลสำคัญซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตความเป็นส่วนตัวผมเคยได้ทำงานกับอารักขาบุคคลสำคัญมา
อะไร ค่ะ ค่ะ
กับผู้ใหญ่บ้านเมืองก็หลายคนแล้วก็กับตระกูล
ค่ะ
ที่มีเขาเรียกว่ามี power ในการว่าจ้างผมก็เคยทำงานให้เขาครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเอาประสบการณ์นั้นมาเขียนหนังสือเพราะว่าในการเรียนมาทั้งหมดอาจจะใช้ในการ
เอามาเล่าเรื่อง
ทำงานทั้งหมดไม่ได้
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือประสบการณ์มาเขียนให้คนได้อ่านครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
คือเนื้อหาในหนังสือนี่คือเรียบเรียงจากประสบการณ์โดยตรงนะคะ
จากประสบการณ์ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งการฝึกมาครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็อันนี้ต้องพอเป็นนักเขียนแล้วนักเขียนอิสระ
ครับมันมาเป็นนักต่อสู้ได้ไงใช่ไหมครับ
ที่ที่ ไม่ค่ะที่อยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งนักประดิษฐ์
ครับ อ๋อนักประดิษฐ์นี่มันต้องแหวกแนวมากครับ
ประดิษฐ์อะไร ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมไม่น่าจะเป็นนักประดิษฐ์เขาเรียกนักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะอะไรเพราะการประดิษฐ์เสื้อเกราะเนี่ยผมคนแรกที่เรียกผมมาน้องน้องเคยมีคนเรียกน้องเป็นวิทยาศาสตร์หรือยังนักวิทยาศาสตร์อย่างยังครับเขาบอกว่าพี่เนี่ยนะอยู่ผู้อำนวยการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับอุตสาหกรรมทหารบอกว่าพี่เป็นคนแรกที่เรียกใช่ไหมใช่ก็น้องเป็นนักประดิษฐ์เสื้อเกราะได้ก็เรียกนักวิทยาศาสตร์นะเขาไง
ค่ะ นักประดิษฐ์เสื้อเกราะ
เพราะว่าทำเสื้อเกราะกันกระสุนได้
พิเศษกว่าใครยังไงคะ
ที่จะบอกว่าพิเศษก็คือ ตอนนั้นนักข่าวน่าจะเป็น
ค่ะ
ช่อง
ค่ะ
9 ไปถ่ายทำเกี่ยวกับสกู๊ปเสื้อเกราะบอกว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เห็นทดสอบมาเสื้อเกราะตัวนี้เป็นเสื้อเกราะที่ทดสอบได้ป้องกันกระสุนสงครามทั้ง M16 และก็ AK47 ได้ก็ถือว่าเป็นตัวแรกของคนไทยที่สามารถเอาอยู่เขาบอกเงี้ยก็เลยประมาณว่า
แล้วตอนนี้ออกวางจำหน่ายยังคะ
ได้ลิขสิทธิ์ด้วยครับผมจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยครับ
จดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ
คือ M16 เลยเหรอคะ
M16 นี่แหละครับเอาอยู่ครับ
เอาอยู่
อาก้านี่แหละอาก้าที่เขายิงกันภาคใต้ทั่วโลกเนี่ยปืนสองกระบอกนี่มันคู่กันอยู่แล้ว
ซึ่งความเป็นจริงแล้วปกติแล้วเราไม่เคยมีเสื้อแบบนี้เหรอคะ
ปกติก็ใช้เป็นของหลวงที่นำเข้าจากต่างประเทศที่เป็นของหลวงที่ใช้อยู่นะแต่
ค่ะ
แล้วกัน
อยู่มาก็กัน M16 อาก้าได้อยู่เหมือนกันแต่เป็นของต่างประเทศที่ก็มีราคาแพงนะครับ
M16 ได้ไหม มี
ค่ะ
อ๋อ
คราวนี้มันเมื่อของหลวงนี่มันหมดอายุใช้ไปงาน10 ปีก็หมดอายุ5 ปีหมดอายุแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ใช้จนแบบว่าหมดสภาพแล้วผมก็เลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ลองคิดบ้างก็เลยลองคิดด้วยตัวเองนี่แหละ
คือ ค่ะ
หาวัสดุต่างๆมาทดสอบอยู่หลายเดือนอยู่นะก็จะสำเร็จ
โอ้
จนเอาอยู่ก็จดลิขสิทธิ์ไว้
คือที่พูดมานักต่อสู้นักรบนักวิ่ง
ครับ มันแปลกๆมันแปลกๆเป็นได้ยังไง
นักเขียน ใช่เอาประดิษฐ์ได้ด้วยใช่
คือมีความสามารถรอบด้านจริง
ครับผม
<laughs> คือแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
คิดนอกกรอบครับ
ๆค่ะ
คือเป็น จากการเป็นนักรบแล้วเนี่ยครูพามเนี่ยก็เป็นมาเปิดสุดท้ายมาเปิด ก่อตั้งสถาบันมัชฌิมาการต่อสู้สอนการป้องกันตัว
ครับ สอนป้องกันตัว ครับคิดยังไงถึงมาเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
คิดยังไงก็คือมาจากคนที่เป็นแฟนคลับบอกว่าครู
ค่ะ
ค่ะ
เขียนหนังสือหลากหลายมากเรื่องป้องกันตัวครูก็เขียนทำไมครูไม่มาเปิดสอนคนทั่วไปให้มาเรียนบ้างก็เลยนั่นแหละเป็นที่มาก็เลยบอกเดี๋ยววางแผนก่อน
อืม ค่ะ
วางแผนอยู่เป็น10 ปีนะครับก่อนที่จะมาตั้งเป็นสำนักว่าต่อสู้ป้องกันตัวที่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็
อันนี้เปิดกี่ปีคะ
เปิดมาตอนนี้ก็เป็นปีที่6แล้วครับปีที่ 6 ครับ
ปีที่ 6 ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีน้ำท่วมมาก่อนน้ำท่วมไป53มาครับ
ค่ะก็คือสอนการต่อสู้ด้านไหนมั่งคะครู
ต่อสู้แบบเขาเรียกว่าป้องกันตัวมือเปล่า
หรือเปล่า
สามารถต่อสู้ป้องกันตัวกับคนที่เอาอาวุธมาใช้กับเราในการจี้บังคับด้วยมีดด้วยปืนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ทำร้ายรุมทำร้ายประมาณนี้
อันนี้คอร์สเรียนเหรอคะ
เป็นคอร์สเรียนเป็นคอร์สครับสอนตัวต่อตัวครับ
โอ้เรา สามารถที่จะอ๋อค่ะ
ป้องกันตัวได้ครับ
ค่ะแล้วก็มี
ต้องมีทักษะเรียนจนมีทักษะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเปิดประจำก็คือสอนมวยไทย
มวยไทยค่ะ
กับสอน MMA คือ mixed martial art รวมการต่อสู้ที่เขาเรียกว่าแบบผสมผสานเนี่ย
ค่ะ MMA นี่ครูอธิบายภาษาไทยนิดนึงค่ะ
ใช่ คือการเขาเรียกว่าการต่อสู้แบบผสมผสานโดย
ค่ะ
มีมวยไทยอยู่ด้วยมีทุกอย่างในการต่อสู้คือตั้งแต่ยืนสู้ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ระหว่าง takedown ลงไปสู้แบบไหนทำยังไง
ค่ะ
จนกว่าลงไปที่พื้นแล้วต่อสู้ยังไงเพื่อจะเอาชนะหรือว่าเอาตัวรอดได้
ยังต้องสู้กันอีก มวยปล้ำดีๆนี่เอง
มีมวยปล้ำผสมอยู่ด้วยมียูยิสูมี คาราต้งคาราอะไรหลายอย่างจนยูโดอยู่ด้วยครับรวมกันหลายอย่างเขาเรียกว่า mix
อ๋อ
ค่ะ
รวมกันต่อสู้
ค่ะ
สามารถยืนสู้ได้นอนสู้ได้นะครับ
ก็คือมี3อย่างที่สอน
ครับผมแล้วก็สอนยิงปืนด้วยนะครับ
แล้วก็ ปืนก็สอนยิง
ยิงปืนด้วย
สอนยิงปืนด้วยครับสอนเวลาสอนยิงปืนก็จะไปสอนสถานที่ข้างนอก
ค่ะ
ครับประมาณอย่างนั้นแต่ว่าไม่บ่อยเป็นครั้งคราว
อ๋อค่ะ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่ไปเรียนนี้อยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่คะ
อายุประมาณ10 กว่าปีขึ้นไปประมาณเยาวชนขึ้นไปก็
ค่ะ
ค่ะ
เคยมีคนอายุมากสุด57 ปีไปเรียนมวยครับ
ค่ะ
เรียนเพื่อสุขภาพก็สามารถเรียนได้ครับ
อืม
ขีดจำกัดแต่ละคนก็ต้องก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยครับ
ค่ะก็คือ ในภาพเนี้ยล่าสุดเนี่ยนี่ไปดูใน Facebook ครูสอน
สอนป้องกันตัวให้กับผู้หญิงครับ
ค่ะใช่ใช่
สอนฟรีครับอันนั้น
ใน
เป็นจิตอาสาครับ
ในส่วนของที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ครูก็ยังช่วยในจิตอาสา
ค่ะ
หลายโครงการค่ะ
หลายโครงการครับที่ทำอยู่ครับ
มีโครงการอะไรบ้างคะที่ครูช่วยเคยช่วย
เคยไปสอนให้กับเยาวชนที่เป็นเยาวชนของผู้สนับสนุนก็คือว่าธนาคารทหารไทย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถนนจันทร์ครับเป็นศูนย์ของฝึกเยาวชนที่ถนนจันทร์แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ฝึกเยาวชนที่ถนนปฏิพัฒน์ครับผมไปสอนมาแล้ว2 ปีครับก็สอนมวยไทยครับสอนค่ายมวยไทยทุกวันเสาร์ครับ
อืม ทุกวันนี้ยังสอนอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังสอนอยู่ครับแล้วก็
ค่ะ
นอกนั้นก็สอนจิตอาสาให้กับคนพิการครับ
ค่ะ ค่ะจิตอาสาให้กับคนพิการนี่ครูไปสอนอะไรคนพิการคะ
ตอนนั้น สอนคนพิการอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีแล้วก็สอนคนพิการอยู่ที่พระประแดงโดย รายการทีวีช่อง 7นะครับเรื่องจริง
ค่ะ
ค่ะ
พันจอเป็นผู้ที่ติดต่อให้ไปสอนครับ
คนพิการเขาจะทำอะไรอะคะครู
สอนคนพิการเยอะผมสอนพิการ4 กลุ่มครับกลุ่มที่1เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พิการที่นั่งรถเข็น
ค่ะ
ที่ไม่สามารถเดินได้
ค่ะ
กลุ่มที่2พิการที่แบบ ใช้ไม้เท้าที่ขาขาด
ค่ะ
ขาแขนขาดประมาณนี้ครับกลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่
ค่ะ
มีสภาพร่างกายปกติแต่ว่าตาบอดครับ ตาบอดก็สอนครับสอนยากสุดคือตาบอดนี่แหละ
สอน การป้องกันตัวให้กับคนพิการ
ครับคนตาบอดครับคนพิการแล้วก็สุดท้ายเป็นคนที่แบบพิการ
ค่ะ
น้อยหน่อยก็คือว่าเป็นแบบเป็นใบอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ก็สอนทั้ง 4กลุ่มครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วแต่ละกลุ่มนี้เราต้องใช้เทคนิคในการสอนที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันต้องแบ่งนะครับไม่เหมือนกันสอนยากที่สุดคนพิการซ้ำซ้อนเป็นหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นั่งรถเข็นด้วยหูแบบหูตึงด้วยก็มีอย่างนั้นก็มีครับเป็นอย่างนั้น
หูตึงด้วยค่ะใช่ใช่เขาเรียก
ค่ะ
พูดไม่ได้อะไรนี้ครับ
พิการซ้ำซ้อนแต่ว่า
ก็ยากนิดหนึ่งนะ
ก็ตอนนี้ยังสอนอยู่ไหมคะ
ไม่ได้สอนเป็นครั้งคราวครับ
คือ อ๋อฉุกเฉิน
เฉพาะรายการเขาจบแล้วก็ไม่ได้สอน ถ้าตรงไหนที่ติดต่อมาอยากจะให้ไปสอนก็ยินดีครับแต่ว่าต้องเป็นหมู่คณะเป็นองค์กรว่าอยู่ตรงไหนอะไรสถาบันอะไรนี่ได้ครับ
ค่ะ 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 ส่วนเราย้อนกลับไปในเรื่องของคราวที่แล้วที่ถามว่าสอนผู้หญิงอะค่ะภัยสังคมตอนเนี้ยเพราะล่าสุดเนี่ยครูบอกว่าครูสอนแค่ปีละครั้งเองนะ
ครับ ปกติจะสอนด้วยตัวเองโพสต์ปีหนึ่งจะสอนผู้หญิงฟรีหนึ่งครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สอนยิงปืนหนึ่งปืนเหมือนกันปลายปีฟรีหนึ่งครั้ง
ค่ะ
แต่นอกเหนือจากนั้นถ้าเป็นการติดต่อเป็นครั้งคราวหรือว่ามีกลุ่มที่สนใจจำนวนมาก
อ๋อ
หรือบางทีมีเหตุเกิดกับเขาบ่อยๆก็จะช่วยเป็นครั้งคราว
คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงที่อยากติดต่อมาก็ได้ครับ
ก็คือถ้า ใช่เพราะว่าคราวที่แล้วนี่ก็เองก็เอาไปแชร์ใน Facebook
ครับ
แล้วติดวันนั้นติดภารกิจติดงานสีดำไม่ได้ไป
ค่ะ
ก็ดูน้องๆก็เข้ามาถามบอกพี่ตกลงพี่ไปแล้วเป็นยังไง เขาอยากรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ครูโพสต์มาก็คือสอนสอนผู้หญิงป้องกันตัวเพราะว่าเผื่อ
ข่มขืน
ถูกข่มขืนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันเดียว
ค่ะพูดถึง ค่ะ
เราจะได้อะไรบ้างอะคะ
วันเดียวเขาได้ทักษะครับ จะ
ทักษะนะคะ
คือวันเดียวจะเอาคำตอบจากคำถามที่ผู้หญิงกลัวอะไรผู้หญิงเห็นอะไรที่แบบโอ้ถ้าแบบนี้มันตายต่างๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราเจอเนี่ยเราจะทำยังไงแล้วนี่ตอบคำถามแล้วก็ให้ทำตามทำตามทำตามอย่างนั้นไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมเช่นแบบว่าโดนจับมือโดน
โดนล็อกคอโดน
คออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อยท้องเข้าไปในป่าข่มขืนบีบคอประมาณเอามีดจี้เข้าไปจะทำยังไงประมาณนี้นั่นก็เป็นการตอบคำถาม
อืม ทำยังไง โอ้โหได้ทุกท่าน
ก็ให้เขาได้ทำนะไม่ใช่มานั่งหัวเราะอย่างเดียวไม่ได้ก็พอทำให้ปั๊บก็บอกว่าเธอก็ทำได้ก็แบ่งกลุ่มทำก็สอนก็บอกวิธีทำ1 2 3ทำยังไง
ค่ะ
ค่ะเพราะวัน
ต้องเป็นทักษะครับ
ก็อย่างที่ภาพที่เห็นก็สาวๆก็สนใจทีนี้ไม่ทันไงฮะเพราะว่าวันอาทิตย์บา
ใช่
ครับ
งคนก็ถามมาอีกเราเลยเราบอกว่าได้เดี๋ยวต้องติดต่อครูแต่ถ้าคราวหน้าใครจะไปก็เราสัก20คนก็ยังดี
แล้วยินดีอย่างยินดีครับ ชวนกลุ่มมาถ้าได้ 20 คนก็สอนได้เลยครับ
น่าสนใจนะคะ
แล้วครูต้องแล้วเรา
ให้เป็นกลุ่ม วันเดียวครับวันเดียวเอาเป็นทักษะ
จำเป็นต้องระบุไหมคะว่าวันไหนที่ถ้าในเรื่องจิตอาสา
อ๋อเอาเป็นว่าเราสะดวกแล้วติดต่อผมและผมว่างตรงกันก็ได้เลย
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อ
อย่างนั้นครับ
ก็ถ้าเป็นกลุ่มเป็นหน่วยงานเป็น
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ว่ามีบางท่านก็อาจจะมีลูกนะคะครูเพราะว่าเดี๋ยวนี้ภัยสังคมของผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงมากขึ้นทุกวัน
อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
บ่อยครับบ่อยฮะมากขึ้นมากขึ้น
ทุกวัน บ่อยใช่ผู้หญิงเองก็ ปัจจุบันสวยไม่ได้ต้องแข็งแรง
ต้องแข็งแรงด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
เอาตัวรอดได้ด้วย
ใช่ ค่ะเขาถึงบอกว่าพอมาดูในส่วนของที่ครูเปิดโครงการตรงเนี้ยคือสนใจ
ครับ
ในโดยประวัติของครูอยู่แล้วด้วยว่าครูมีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากๆ
ค่ะ
อยากช่วยสังคมด้วยครับ
แล้วก็ ใช่มาในเรื่องของช่วยสังคมด้วยค่ะทีนี้สุดท้ายเนี่ยอยากให้คุณครูฝากนิดนึงว่า อะไรให้กับสังคมที่ครูอยากฝากดีกว่า
อ๋อ จริงๆสังคมครับเดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าทำไมเหตุการณ์มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเยาวชนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆมันเนื่องมาจากนะครับอันนี้ความคิดผมเองนะ
ค่ะ
คนมันมากขึ้น การแย่งกันทำมาหากินแรงต่างความลำบากยากเข็ญนี่ทำให้เขาจะต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ที่จะเอาชีวิตรอดได้เป็นวันเพราะฉะนั้นบางคนก็คือไม่มีการมีงานทำต้องลักเล็กขโมยน้อยปล้นจี้คนอื่นเขาหรือไม่ก็คือว่าการแต่งตัวของคนสมัยนี้คนสวยก็ชอบแต่งตัวโชว์อวดแล้วก็มี
ค่ะ อืม ใช่
สื่อต่างๆโพสต์ให้ Facebook ต่างๆก็เป็นสิ่งหนึ่งล่อแหลมทำให้เกิดตัณหาต่างๆได้เพราะฉะนั้นภัยเหล่านี้มันไม่ได้ไกลตัวบางทีคนไม่ค่อยได้สนใจตัวเองว่าอย่างเราคงไม่มีโอกาสได้เจอหรอกแต่บางทีมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
อาจจะเป็นเพียง1ใน 0.5 ก็ได้แต่ว่าก็ไม่เคยให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นผมอยากให้ในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรียนรู้นิดหนึ่งก้าวเข้ามาแค่ไม่กี่ครั้งอาจจะได้สัก 2-3 ท่าหรือ 4-5 ท่าเนี่ยมันอาจจะช่วยในตัวเองได้เวลาเกิดภัยตรงนั้นกับตัวเองจริง
เออ
อาจจะเอาตัวรอดได้
ลืมถาม
จากเบาเป็นหนักจากหนักเป็นเบา
ลืมถามไปอีกเรื่องหนึ่งว่าไอ้ที่เราไปต้องไปถ้าเกิดไปเรียนกับครูแล้ว เป็นขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวแต่ครูพูดมาหลังไมค์ว่าไม่ได้สอนให้เป็นสอนมวยเพื่อไปต่อยกับคน
อ่า
ค่ะ
อื่นนะ
ไม่ได้สอนเพื่อให้ไปทำร้ายคนอื่นนะครับอย่างมวยไทยสอนเพื่อเป็นสุขภาพ
ค่ะ
บางคนอยากจะต่อยเป็นนักมวยก็ได้เหมือนกันครับแต่จริงๆแล้วมันเพื่อสุขภาพเราเลยถ้ามีเหตุเกิดเราถึงจะใช้ในการป้องกันตัวแต่อยู่ๆก็จะเอาไปทำร้ายคนอื่นไม่ใช่ผมถึงตั้งชื่อว่าสถาบันมัชฌิมาแปลว่าการเดินสายกลาง
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นชื่อมันก็บอกอยู่แล้วอย่าเอาไปทำร้ายคนอื่นป้องกันตัวเหมือนกันที่ว่าสอนให้สู้กับคนเอามีดมาจี้จนก็ไม่ได้หวังว่าจะเอาไปทำร้ายคนอื่น
ใช่เพราะบางคนเดี๋ยวบอกว่าวันนี้รายการ
เอาไว้ป้องกันตัว
พาครูนักรบพิเศษมาชวนคนไปฝึก
ครับ
พอไปเรียนกับครูแล้วเป็นแล้วโพสต์ Facebook ด่าเพื่อนท้าต่อยไปเลยดีกว่าไหมคะ
ไม่ได้ครับนั่นถือว่าผิดผมต้องให้จรรยาบรรณเขาด้วยว่าเรียนไปแล้วต้องให้บางทีบอกว่าคือจะมีคำกล่าวว่าเรียนเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
ค่ะ
เรียนไม่ได้เอาไปทำร้ายใครไม่ใช่ว่าอวดเก่งแล้วไปท้าคนไม่ได้ครับผิด
ค่ะ อืม
วัตถุประสงค์ครับผม
ใช่เพราะว่าเท่าที่ติดตามมาก็ครูก็ถ้าไม่บอกว่าครูเป็นนักรบพิเศษอะไรครูก็ไม่ครูจะทำตัวเล็กมากเลยนะคะ <laughs> พูดว่า
ครับก็ตีดินครับตีดิน ปกติวิ่งอยู่ใต้ถุนนะครับลากยงลากยางพลิกยงพลิกยางตียางเล่นแบบเป็นเหมือนบางคนเห็นมาหาผมนี่ไม่รู้ว่าผมเป็นเจ้าของในยิมนึกว่าผมเป็นภารโรงครับเก็บขยงขยะแถวๆนั้นมาถามหาว่าลุงลุงบางคนเรียกลุง
ค่ะ ไม่ครั้งแรกคือแบบว่าถ้าเจอครูพามนี่แสดงว่าแบบเฮ้ยต้องโหดต้องดุต้องอะไรแต่ครูแบบ
ไม่ดุครับไม่ดุดุเฉพาะเวลาฝึกครับ
ชิลมากเป็นกันเองค่ะ
เวลาฝึกรบพิเศษดุอยู่แต่ว่ามาฝึกคนภายนอกไม่ดุ
อ๋อ
ครับ
ได้ค่ะก็ฝากท่านผู้ชมไว้แล้วกันนะคะวันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอบพระคุณครูพามากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เป็นเวลาที่นิดเดียวแต่ว่าที่ประชาสัมพันธ์ต้องการเพื่อนๆน้องๆท่านผู้ชมเนี่ยต้องการรับรู้จริงๆในเรื่องของการติดต่อครูนะคะก็คือโทรไปหาคุณครูได้โดยตรงเลย
ครับ ครับผม
อยากให้ครูไปถ้าเป็นส่วนของมูลนิธิองค์กรหรือว่า
ได้ครับ
โรงเรียนต่างๆที่อยากจะให้ช่วยในเรื่องของด้านจิตอาสาเนี่ยก็คือติดต่อไปที่ครูติดต่อหาครูที่เบอร์ 0984529008 นะคะก็คือแล้วส่วนของ กลุ่มที่อยากจะไปเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
การป้องกันตัวเนี่ย
ยินดีครับ
อันนี้ไปหาครูได้ที่ตามเบอร์แล้วก็ไปหาครูได้ที่โรงเรียน
ครับผมที่
อยู่ที่
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
ค่ะตร
สระว่ายน้ำครับ
งสระว่ายน้ำเลยได้ทุกวันนะคะเข้าไปดูยังสนใจดูรายการอยากไปแอบดูอะไรก็เข้าไปดูที่โรงเรียนก่อนได้ที่ธรรมศาสตร์
ครับผม ได้ครับติดต่อมาครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับ ถ้าเป็นป้องกันตัวเปิดตั้งแต่เช้าครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องมวยเป็นสมาชิกประจำเปิดตอนตั้งแต่ประมาณ
อืม ค่ะ
17 นาฬิกาไปถึง 4 ทุ่มครับทุกวันครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะคะที่ดูรายการอยู่หรือว่าน้องๆหนูๆที่สนใจอยากจะเรียน การป้องกันตัวนะคะค่ะตอนนี้รายการก็ต้องพักเบรกแล้วหมดเวลาช่วงที่2แล้วเดี๋ยวกลับไปพบกันอีกทีช่วงที่3วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูมากสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver Foundation
อาหารทะเลกั้งกุ้งมังกรซีฟู้ดเราจำหน่ายอาหารทะเลมีชีวิต และแบบสดมามากกว่า 20 ปีจากทะเลอันดามัน สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 090-210-0237 แฟนเพจกั้งกุ้งมังกรซีฟู้ด to your door.